นายกถึงระนอง ยกเป็นหนึ่งในจังหวัดพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยจากแลนด์บริดจ์ เศรษฐาถึงระนองไหว้ศาลหลักเมืองสักการะอนุสาวรีย์พระยาดำรงสุดมหิศรภักดีเอาฤกษ์เอาชัยก่อนลงพื้นที่ตรวจราชการยกเป็นหนึ่งในจังหวัดพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยโดยโครงการแลนด์บริดจ์พัฒนาสร้างรายได้คนในพื้นที่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการคลังพร้อมคณะออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกบนหกดอนเมืองกรุงเทพไปยังท่าอากาศยานระนองตำบลราชกรูดอำเภอเมืองจังหวัดระนองเพื่อตรวจราชการและประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มกราคม โดยเมื่อมาถึงท่าอากาศยานระนองมีนายอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจนายนฤทธิ์ นิรมัยวงศ์ผว.จังหวัดระนองและข้าราชการรอต้อนรับจากนั้นจุดแรกเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนายกรัฐมนตรีสักการะศาลหลักเมืองระนองผูกผ้าเจ็ดสีและปิดทองและสักการะอนุสาวรีย์พระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีคอซูเจียงณศาลหลักเมืองระนองตำบลเขานิเวศอำเภอเมืองจังหวัดระนองโดยมีประชาชนมาให้การต้อนรับมอบดอกกุหลาบแดงให้กำลังใจทั้งนี้ช่วงหนึ่งได้มีประชาชนคนหนึ่งพูดขึ้นว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตรอ อยู่นะคะขณะที่นายกกล่าวว่าครับ ขณะที่นายกยังได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าคณะรัฐมนตรีสัญจรครั้งที่สองเรามีจังหวัดระนองเป็นเป้าหมายครับเพราะเป็นหนึ่งในจังหวัดที่จะมีบทบาทสำคัญมากในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยโดยโครงการแลนด์บริดจ์จะมาสร้างอาชีพรายได้และพัฒนาพื้นที่ให้คนในพื้นที่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ